สำหรับเช้านี้เราก็จะมา สูบน้ำจับปลาในบ่อของ ตาตีนะครับผม นาหนองถมนะครับนาหนองถมระหว่างบ้านอีโสดกับบ้านผำเอ้ยบ้านบ้านผำนั่นแหละบ้านทึบ้านกระเดา นะครับผม บ้านนนสะเดาไหม นะครับ ก็ตอนนี้ ตาตีก็ลัง ลงไปขยกขยกขยกหัวสูบอยู่นะครับผม สูบวันนี้ใช้สองเครื่องนะครับสองเครื่อง นะครับผมเครื่องของพ่อหมีกับเครื่องของกำนันเยี่ยงนะครับ เป็นท่อ สี่จังหวะ สองนิ้วเครื่องสูบสองไอสี่จังหวะ ท่อส่งสองนิ้ว นะครับ ตอนนี้พาลงก็มาด้วยนะครับพาลง นะครับมาดูแลเครื่อง ไม่รู้ว่าจะบก น้ำจะบกตอนไหนน้ำจะแห้งตอนไหนนะครับผมภาษาลาวเรียกว่าบกภาษาไทยเรียกว่าลดนะครับ ปลาดุกเซลซะเลยครับผมมีแต่ปลาดุกน้อย นะครับ โตเท่านิ้วโป้งมือนะครับหัวแม่มือเนาะ ครับคอยดูกันนะครับ ตาตีก็ขยกขยกน้ำอยู่นะครับผมขยกขยกหัวมันอยู่ เขย่าหัวสูบให้น้ำขึ้นนะครับผม นาหนองถมนี่ก็ เป็นนาของ เอ่อ เสียตาตีเขานะครับผม ก็แต่ก่อนเป็นบ่อเล็กๆตื้นๆตอนนี้เขาขุดใหม่ เนาะ ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าพอได้กินปลาหน้า เสร็จจากหน้านาหน้าเก็บเกี่ยวเนาะ ตอนนี้สูบก็ยังไม่ขึ้นนะครับผมสูบขึ้นเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งยังไม่ขึ้น ลมเย็นสบายบรรยากาศดีนะครับผม วันนี้ก็ เป็นวันที่อากาศหนาวเย็นแต่ก็มีแสงแดดพอ ให้ความอบอุ่นชุ่มชื้น อบอุ่นไหมล่ะ นะครับผมตอนนี้อีกเครื่องก็กำลัง warm up เครื่องอยู่นะครับผม คอยดูกันครับคอยดูกัน ว่าจะ อันนี้ตอนไหนจะขึ้นจะลดตอนไหน เดี๋ยว ถ้ามันแห้งเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับผม ตอนนี้ไปดูเครื่องก่อนดูเครื่องก่อน ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม น้ำขึ้นหรือเปล่า น้ำไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นเครื่องเดียวนะครับเครื่องนี้ยังไม่ขึ้น ขอบคุณครับผม เดี๋ยวค่อยดูตอนลดครับ